สวัสดีครับ วันนี้ผมชุณพินัยธรรมนะครับ จะมาอ่านพินัยธรรมนะครับ เพื่อเป็นการเผยแพร่บุญกุศลแบบเป็นธรรมทานนะครับ ให้แก่ FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านฉบับปฐมฤกษ์ให้ฟังต่อนะครับ นะฮะ อันนี้จะอ่านบทของจากใจลูกศิษย์ให้ฟังนะครับนะ บทจากใจลูกศิษย์นะครับ ครับ จากใจลูกศิษย์ เหตุของการจัดทำ หนังสือเล่มนี้ เนื่องด้วยเท่าที่ผม ประสบมายังไม่เคยพบ ที่มีการจัดพิมพ์หนังสือคำสอนหลวงปู่โต๊ะ ในรูปแบบที่ท่านเขียนด้วยลายลักษณ์ อักษรด้วยลายมือของท่านเอง หลวงปู่โต๊ะท่านเขียนเป็นคำสอนสั้นๆที่ใช้ สำนวนแบบเรียบง่าย แต่ได้ใจความอย่างลึกซึ้งอย่างยิ่ง เขียนเป็นแบบที่ปตุชน ทุกท่านสามารถนำไปปฏิบัติได้ หรืออาจพูดได้ว่า คำสอน ไปใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์ ได้ทุกเพศทุกวัย ทุกชนชั้น และทุกสัมมาอาชีพ ผมกับคุณสมศักดิ์ จึงได้ปรึกษากันว่า อยากจะรวบรวม ธรรมะ คำสอนของหลวงปู่ ที่ท่านได้จดบันทึกไว้ จัดพิมพ์เพื่อเผยแพร่ สมตามเจตนารมณ์ของท่าน ลายมือของหลวงปู่ ค่อนข้างอ่านยาก แต่ทางคณะจัดทำ ก็เพียรพยายามถอดลายมือแบบทีละอักษร ทีละวรรค ทีละประโยค เพื่อให้คงข้อความธรรมะ ที่ท่านเขียนไว้ อย่างถูกต้องเป็นที่สุด เพื่อถวาย แด่พระพุทธศาสนา ถวายเป็นพุทธบูชา และถวายแด่หลวงปู่โต๊ะ ผมหวังว่าทุกท่านที่มีโอกาสได้อ่านธรรมะ คำสอนของหลวงปู่ ท่าน เล่มนี้ เมื่อได้อ่านแล้วคงมีความสุขใจ ปิติใจในคำสอนของหลวงปู่ เหมือนที่ผมได้สัมผัสมา ยิ่งท่านได้รับรู้ คำสอนของหลวงปู่ และมีโอกาสได้นำไปปฏิบัติ ก็จะเป็นแนวทางให้ชีวิตร่มเย็น ก่อให้เกิดความสงบสุข ทั้งต่อส่วนรวมและต่อตนเองได้โดยอย่างแท้จริง ผมดีใจและสุขใจที่มีหนังสือเล่มนี้ ที่มีหนังสือเล่มดีๆเล่มนี้เกิดขึ้น หนังสือเล่มนี้ ไม่มีการตั้งราคาหรือซื้อขายใดๆทั้งสิ้น ท่านที่มีโอกาสได้รับหนังสือเล่มนี้ ควรเก็บรักษาไว้ให้ดี เก็บไว้เป็นมงคลแก่ครอบครัว ทุกท่านที่มีโอกาสได้ศึกษาหนังสือเล่มนี้ ย่อมได้ว่า มีส่วนร่วมในการเผยแพร่คำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของพระสุติปันโน คือหลวงปู่โต๊ะ ช่วยจรรโลงพระพุทธศาสนา ให้พระพุทธศาสนา คงอยู่มั่นคงสืบไป ผู้เขียนนะครับ นายวีระชัย งาวรรณกุล วันที่ 4 ธันวาคม 2560 ครับ อันนี้คือจากใจของลูกศิษย์อยู่ในส่วนของคำนำต่อเนื่องนะครับ ของหนังสือ พินัยธรรม ฉบับปฐมฤกษ์นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับสำหรับผู้ที่ร่วมสร้างเดี๋ยว วันถัดๆไปก็จะอ่านนะครับ ในแต่ละบทให้ฟังนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ สวัสดีครับ